มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินหมากเดื่อแซ่บๆ นำกัน หมากเดื่อยั่วๆ เด้อจ้า พุ้นนะพี่น้องป้องปาย เป็นตาแซ่บคักหมากเดื่อ อันนี้แม่นหมากเดื่อของ Chansouk นั้นปลูกอยู่สวนเนาะพี่น้อง Chansouk หั้นบ่ได้ขาย เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าหมากเดื่อหั้นน่ะแม่นแซ่บแฮง มีหลายคนที่ว่าเพิ่นให้ความสนใจ บางเทื่ออาจจะปีหน้าเนาะ ปีหน้า Chansouk อาจจะนำแนวเอาเมือปลูกบ้านเฮา อันนี้แม่น Chansouk นั้นปลูกอยู่สวนเนาะ บ่ได้มีขาย อันนี้เวลามันสุกแล้วมันก็จะแตกแบบซี้ และที่แน่ๆ น่ะมันหวานหลายพี่น้อง เดี๋ยว Chansouk จะมาแกะให้เบิ่งเนาะ หวานแฮงจ้ะทุกคน มะเดื่อฝรั่ง ภาษาลาวก็เอิ้นหมากเดื่อฝรั่ง ภาษาไทยก็เรียกว่ามะเดื่อฝรั่ง ถ้าเว้าบ่ถืกก็ขอโทษเด้อ <laughs> ภาษาไทยไม่แข็งแรงจ้า ภาษาไทยเว้าบ่เก่ง ก็พอเว้าได้อยู่ แต่ก็เว้าบ่เก่งปานใดหั้นนะ ข้างในก็จะเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับมะเดื่อฝรั่ง มาเด้อกินนำกัน หน่วยใหญ่ต้องได้แบ่งครึ่ง <laughs> อร่อยมากจ้ะ แซ่บแฮง ปีนี้เป็นดก อยู่สวนเป็นหลายแท้หลายว่า ดกแฮง แล้วก็ลูกใหญ่ หน่วยใหญ่ปีนี้ อยู่สวนเป็นดกแฮงปีนี้ ยอมรับอีหลีว่าเป็นหลาย แล้วบักเดื่อฝรั่งตัวนี้สามารถเอาไปปลูกบ้านเฮาได้ รสชาตินี่ก็จะเหมือนกับน้ำผึ้งเลย หน่วยใหญ่หวานมาก เวลามันสุกๆ แล้วเนื้อมันจะเหมือนกับอันน้ำผึ้งเลยนะ สีเหมือนกับน้ำตาล น้ำตาลนะ น้ำตาลตัวหยัง น้ำตาลตัวออกสี น้ำตาลมันจะมีตัวหนึ่งตัวขาว แล้วตัวหนึ่งออกเป็นสีน้ำตาลนะ น้ำตาลหยัง น้ำตาลน้ำอ้อยนะ นี่เด้อจ้ะทุกคน แล้วข้างในของหมากเดื่อก็หน้าตาจะเป็นจั่งซี้เด้อ มาเด้อกินนำกัน แซบแฮง <laughs> มาเด้อพี่น้องป้องปาย มาซิมหมากเดื่อนำกัน ດຽວກິນໝາກເດື່ອແລ້ວລະ Chansouk ກໍຈະພາພີ່ພານ້ອງມາໄປເບິ່ງຕົ້ນໝາກເດື່ອນຳກັນ. มีพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ให้ความสนใจว่า อยากเห็นต้นหมากเดื่อ ถ่ายต้นหมากเดื่อให้แหน่ พาไปเบิ่งต้นหมากเดื่อแหน่ว่าต้นหมากเดื่อหน้าตามันเป็นแนวใด Chansouk ก็กินอิ่มแล้ว มาได้พี่น้องป้องปาย เฮามาไปเบิ่งต้นหมากเดื่อกันว่าต้นหมากเดื่ออยู่สวนของ Chansouk หั้นมีต้นเดียว แต่กินหมดปี <laughs> แบบว่ามันเป็นหลายแฮงปีนี้ปะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต้นหมากเดื่อนำกัน ไป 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 มานำ ไปนำกัน ພຸ້ນນະ ໝາກເດື່ອອີ່ຫຍັງຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ.
ເອົາໄມ້ມາຄ້ຳມັນໄວ້.